ต๊อดศิณะยอมเปลี่ยนลุคใหม่ตัดผมสั้นในรอบ สอง ปี พีคภัทรศยาเห็นแล้วยังตกใจ เป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่ชื่นชอบการไว้ผมยาวสำหรับไฮโซหนุ่มต๊อดศิณะ อุ่นธรพันธ์หวานใจของนางเอกสาวพีคภัทรศยา เครือสุวรรณสิริ จนทำให้ถูกจำติดตาในลุคหนุ่มมาดเซอร์มาตลอด แต่ล่าสุดสาวพีคก็ได้เผยคลิปขณะพาต๊อดศิณะไปตัดผมเปลี่ยนลุค ซึ่งเจ้าตัวถึงกับพูดเลยว่าตกใจในความหล่อของแฟนหนุ่มจริงๆ พาลูกรักมาตัดผมซะหน่อย ตัดเสร็จแม่พีคตกใจความหล่อเลยค่ะแฮชแท็กก็พีคชอบรีวิวค่ะซีดแฮชแท็กพีคศิณะ หลังจากที่ได้โพสต์คลิปดังกล่าวออกไป ต่างก็มีแฟนๆเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก อาทิ เฮ้ย มันยอมด้วย หุย หล่อเหมือนตอนน้องใหม่เลยค่ะ หล่อมากครับอาต๊อด โห คนละลุคไปเลย และอื่นๆอีกมากมาย